สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับน้องมินน้องไม้ตอน เอ้ย แม่น้ำกับน้องมินเหมือนเดิม <laughs> พี่ไม้กับพ่อหลุยไปโรงเรียน วันนี้กินง่ายๆ แม่น้ำไม่สบาย ทอดปลาต้มไข่ <laughs> ง่ายๆเลยวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวซาน้ำปลาให้ก่อน
แม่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  แม่คนละ
ไอ
แม่
วันนี้กินง่ายอยู่ง่าย
แม่
ทอดปลาเลย กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ วันนี้น้องมีจะไม่ให้แม่ป้อนนะคะ ปลาลุงจะกินเองค่ะ แม่จะเอาปลาให้แล้วน้องมีก็จะกินเอง อ่ะเชิญน้องมีกินเลยค่ะแม่เอาปลาให้ โอเค วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายทอดปลา ต้มไข่แล้วแม่เอาปลาให้
มา
อืม กินง่ายอยู่ง่าย กินเองด้วย ไม่ต้องยากใคร นี่ไอ แม่ทำเนื้อปลาไว้ให้ชิ้นเล็กๆนะ จับกินแล้วก็ตักข้าวใส่ปาก โอเคไหมคะ
อืม ปลาอีกหนึ่ง
แล้วแม่ให้อีกอันนึง
ปลาเยอะเลย
อืมไป ตักใส่ปาก ตักชิ้นน้อยๆนะลูกมันแข็งนะ อ่ะโอเค <coughs> ต้องมีเดินไปขอน้ำแม่หน่อยแม่ใช้อีกแล้ว ตกตู้เสื้อผ้าแม่ลืมแล้วแม่ไอ
ก็คือข้าวไหน
ปลาร้าสับเหมือนเดิมยังไม่หมดจ้า
ไหน
หืม ตรงนั้นแหละลูก อืม อุ้ยปลาร้าสับน่าจะกินไม่ได้ ไอ ลืมไป
เสือ
อืม ไม่เสียลูกมันไออย่ากินเลย
นั่น
แม่ไอเดี๋ยวเช็ดออกก่อน
ไม่ไม่ไม่
ไอ หายไอก่อนค่อยกิน
ไม่ใครอายก่อนก็กิน
อืมหาย หายไอก่อนค่อยกินมันไอ ขยับมาใกล้ๆป้าลุงป้าลุงไม่เห็น ขยับเข้ามา
อืม
ขยับเข้ามาแล้ว เออ เออ นั่นแหละ กินปลาทอดไปก่อน กินไข่ต้มไปก่อน
ในผักต้มไม่เห็นเลย
อืม อืม
ในผักต้ม
ไข่ต้ม
<laughs> ผักต้ม
อืม อืมตักกินเองเลยลูกนะ ใส่น้ำปลาไหม อืมเออ นั่นแหละได้ละ เอาใส่ปลาแล้วค่อยหยิบปลาใส่ อืม มันต้องทาปลาพอดี เอาไข่ต้มอีกไหม
อืม
แล้วแม่เอาให้
อืม
อืมกินแล้วลูก อือหือ พริกเผ็ดมาก
นั่นไงปลาปลา
อืม อ่า
น้ำน้ำให้พ่อซื้อต่อมากินอ่ะ
อืม
หนูยังไม่เห็นเต่า
อืม
แม่หนูยังไม่เห็นกระต่ายอ่ะ
แข็งไหม
น้ำน้ำน้ำ
อืมอ๋อ
น้ำ
อ๋อ อืมอืมเผ็ดเผ็ด
อืม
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 ก็ใหญ่แข็งแล้วค่อยเอาอีกลูกหมดก่อนหมดก่อนอืม
นอน น่าอยากกินอยากกินชิ้นใหญ่กินยำมันกินปัก
อืมกัดเอาค่อยๆหรอก
ชิ้นใหญ่เกิน
อืม
มันกินได้ไง
เอาไข่ไหมลูก
อืม อืม
เอาขึ้นมาก่อน เอาไข่แดงนะไม่เอาไข่ขาว อืม
น้ำ
อืม
เหลือง
ไม่ทำให้ไม่ใส่น้ำปลาให้
น้ำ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 
อืมไข่มีประโยชน์ ไข่กับปลา อืมไปกินยาก่อน
ได้เลยกินแล้ว
อืม อ้ำสิคะ อืม
อืม
อืมไข่ทั้งนั้นเลยอ้ำ ตัวใหญ่มันแข็งน้องมีนต้องกินตัวเล็ก
อืม
ๆตัวใหญ่แข็ง แข็งมาก
แม่กินข้าวเลยทำไมเดี๋ยว
อืม อืมเราไม่ดีลูก กินตัวหวานทอด อร่อยไหม ข้าวไหม
ป่า
อืม
แม่
อืมไม่ทำไม่ทำ
อืม จะไม่ตายละลายหรอ
อืม เอาไปไหม
แม่หางมัน แม่แม่ถ้าถ้าพ่อซื้อหางมาหรอก
อืม
ถ้าพ่อซื้อหางมาหรอก
หางอะไรลูก
เนี่ย
อืม ปลาต้องมีหางมาด้วยลูก
อืม
อืม
ใจ
ไม่เป็นไรหรอกค่อยปรับ เอาตัวเล็กๆมาให้น้องมีนอืมตอนนี้ดำดำทะมึนเลย
อืม แม่หนูกินปลาไหม
<laughs> ตัวใหญ่มันแข็งเลย
แม่
น้องมีนน้องมีนพอแล้วกั้ง
วันนี้ วันนี้วันนี้ตัวแล้ว
อืมไงให้หนูตอนเที่ยง
ตัวแล้ว
แต่ก็แกะแกะกั้งแล้วกักมือ ตอนมันแข็งแข็ง
อืม
รีบกินค่ะ อืมเขาเหลือปิ้งไม่มาอีกเลย
อืม ไม่มาอีกแล้ว
อืม เดี๋ยวคือแล้วเวลาที่ป้าลุง เขาเกิดเพลงแล้ว เขาเปิดเพลงแล้ว เวลาที่ป้าลุงก่อน ป้าลุงคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะเขาเปิดเพลงกำลังแซ่บเลยนะเขาเปิดเพลงแต่อิ่มแล้วจ้า บ๊ายบา
เดี๋ยวไม่อิ่ม
ย บ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวไม่อิ่ม
อืมบ๊ายบายป้าลุงก่อนคลิปยาวแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน อืม